อ่าคราวนี้เรามาดูนะคะ แบบฝึกหัดที่ สอง หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แบบฝึกหัดที่ สอง หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เรามาดูข้อ สอง ใหญ่ ข้อ สอง ใหญ่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า อันนี้เรายังอยู่หัวข้อเรื่องเหตุการณ์อยู่นะคะ เรื่องเหตุการณ์ เรามาดูข้อ สอง นะคะ เขาบอกว่า จากการสอบถามนักเรียน สาม คนว่าชอบเรียนคณิตศาสตร์หรือไม่ ชอช้างเขาให้แทนคำว่าชอบ มอมาเขาให้แทนคำว่าไม่ชอบนะเขาบอกว่าให้เราเขียน sample space นะคะ เราก็จะสามารถเขียน sample space ได้ สาม คนใช่ไหมคะ มันก็จะมีคนอยู่ สาม คนเนาะหนึ่ง สอง สาม คนนี้นะ เขาก็จะสามารถตอบว่าชอบไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแผนภาพต้นไม้ใช่ไหมคะ ชอบไม่ชอบ เนี่ยมันจะไล่มาอย่างเงี้ย ไล่มาอย่างงี้ชอบไม่ชอบ ชอบไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเขียน sample space ชอ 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 นี่ไง ชอบชอบชอบ ชอ ชอ มอ ก็ไล่ไป ชอ มอ ชอ ก็ไล่ไปตัวนี้นะ ชอ มอ ชอ ชอ มอ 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 ชอ ชอ มอ ชอ มอ แล้วก็ มอ มอ ชอ แล้วก็ มอ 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 คือไม่ชอบ แสดงว่า sample space มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มี แปด ตัวนี้นะคะ แปลว่า sample space มี แปด ตัวนี้นะ อ่ะ คราวนี้มาดูนะคะ พอเราได้ตัวนี้แล้ว sample space ได้แล้ว คราวนี้เราไปดูเหตุการณ์ อี หนึ่ง เขาบอกว่าให้นักเรียนทั้ง สาม คนชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์อย่างน้อย สอง คน คำว่าอย่างน้อย สอง คนก็คือเอ่อชอบเรียน สอง คนก็ได้ใช่ไหมคะ หรือจะชอบเรียนทั้ง สาม คนก็ได้ คำว่าอย่างน้อยนะ แปลว่าเหตุการณ์ อี หนึ่ง มันก็จะมีชอเออไม่ใช่ชอชอชอนะ ก็คือชอบทั้ง สาม คน แล้วก็มีชอบ สอง คน มีชอบ สอง คนก็จะไล่มา ชอบ สอง คนที่มีชอบ สอง คนนี่ตัวนี้มีตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัวไหนอีกชอบ สอง คนมีตัวนี้นี่ ไล่ไปชอมอชอแล้วก็มอชอชอก็คือเหตุการณ์ อี หนึ่ง จะมีอยู่ สี่ ตัวนี้นะคะ เหตุการณ์ อี สอง ก็คือนักเรียนทั้ง สาม คนชอบเรียนคณิต ก็จะเป็นชอชอชออย่างนี้นะคะเหตุการณ์ อี สาม ก็คือไม่ชอบเรียนทั้ง สาม คนเลย ก็จะเป็นมมมอย่างนี้นะคะเราก็จะได้ตามนี้ อันนี้คือสำหรับข้อ สอง นะคะ ข้อ สอง คราวนี้เราไปดูข้อ สาม ค่ะ ข้อ สาม เขาบอกว่าจับสลาก หนึ่ง ใบจากสลาก สิบ ใบ มีตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า กำกับอยู่ แปลว่า sample space เป็นตัวนี้แหละลูก ศูนย์ถึงเก้า เสร็จแล้ว อี หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่ได้หมายเลขที่เป็นจำนวนคู่จำนวนคู่มีอะไรบ้างเราก็ไล่ไปศูนย์ ศูนย์ก็จัดเป็นจำนวนคู่นะศูนย์ สอง สี่ หก แปด นี่ก็คือเราไปหยิบมาจาก sample space นะคะต่อมา อี สอง เป็นเหตุการณ์ที่ได้จำนวนคี่จำนวนคี่ก็คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ต่อมาเหตุการณ์ที่ได้เป็นจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะก็จะมีสอง สาม ห้า เจ็ดใช่ไหมคะเก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะ แล้วก็เหตุการณ์ที่จับฉลากแล้วได้ตัวที่หารด้วยสามลงตัว เราอาจจะนึกถึงแค่ตัวเลขสาม หก เก้าใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะเลขศูนย์อ่ะมันก็หารด้วยสามลงตัวนะศูนย์หารสามได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ไงคะการคำว่าหารลงตัวก็คือหารแล้วมันได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มใช่ไหมเราก็เลยได้ศูนย์หารสามได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ ศูนย์ก็เป็นจำนวนเต็มไงแปลว่าศูนย์ก็เลยจัดเป็นตัวที่สามหารลงตัวด้วยนะคะต่อมามาดูเหตุการณ์ อี หนึ่ง สิเอ่อเหตุการณ์ในข้อหนึ่งเขาบอกว่าจับฉลากได้หมายเลขที่เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่ถ้าคำว่าหรือเนี่ยเขาจะใช้สัญลักษณ์ union union ก็คือเอาหมดเลยก็คือเอาหมดเลยทั้ง อี หนึ่ง และ อี สอง นะคะไล่มาทุกตัวเลยก็ไล่มา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไปเลยถึงเก้านี่ใช่ไหมคะเหตุการณ์ อี หนึ่ง union อี สอง ได้ตัวนี้ต่อไปข้อสองเหตุการณ์ที่จับฉลากได้หมายเลขที่เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนเฉพาะคำว่าจำนวนคู่หรือจำนวนเฉพาะจำนวนคู่ก็คือ อี หนึ่ง union กับ อี สาม ตัวนี้หรอ union ก็คือเอาหมดใช่ไหมคะเราก็จะไล่มาถ้ามีซ้ำกันเอามาตัวเดียว ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหมคะได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ต่อไปข้อสามบอกว่าเหตุการณ์ที่จับสลากได้หมายเลขที่เป็นจำนวนคู่และจำนวนเฉพาะถ้าคำว่าและเนี่ยก็คือเป็นการใช้ intersect นะ อี หนึ่ง intersect อี สาม intersect ก็คือเอาตัวที่ซ้ำนะคะปรากฏว่า อี หนึ่ง กับ อี สาม มันมีตัวอะไรซ้ำกันไปดูนะเลขสองซ้ำกันเลขอะไรซ้ำกันอีกเลขสองตัวเดียวอ่าแปลว่ามีเลขสองซ้ำกันตัวเดียวอ่าได้ตัวนี้ต่อมาไปดูข้อสี่เหตุการณ์ที่จับสลากได้หมายเลขที่เป็นจำนวนคู่ที่หารด้วยสามลงตัวจำนวนคู่อ่ะก็คือ อี หนึ่ง ใช่ไหมคะที่หารด้วยสามลงตัวแปลว่าใช้ intersect intersect กับ อี สี่ ก็ไปดู อี หนึ่ง กับ อี สี่ intersect กันมันมีอะไรซ้ำกันมีเลขศูนย์ซ้ำกันมีเลขหกซ้ำกันใช่ไหมคะแปลว่ามันมีศูนย์กับหกแบบนี้ ต่อไปข้อห้า เหตุการณ์ที่จับสลากได้หมายเลขที่เป็นจำนวนคี่หรือจำนวนที่หารด้วยสามลงตัว จำนวนคี่ ก็คือ อี สอง หารด้วยสามลงตัวก็คือ อี สี่ เราก็ไปดูว่า อี สอง intersect อี สี่ ได้อะไร อี สอง intersect อี สี่ ได้อะไรนะคะ ไปดูตัวเลขว่ามันมีอะไรซ้ำกัน อ๋อ เดี๋ยวนะ เหตุการณ์ที่จับฉลากได้หมายเลขที่เป็น จำนวนคี่หรือหารด้วยสามลงตัว มันใช้คำว่าหรือคำว่าหรือต้องเป็น union สิ ใช่ไหมคะคำว่าหรือต้องเป็น union นะ union นี่ ตรงนี้คำว่าหรือเนาะ มา อี สอง union อี สี่ แปลว่าเราก็จะไล่มาหมดเลยค่ะอ่ามีซ้ำกันเอามาหนึ่งตัวศูนย์ไล่ไปหนึ่ง สาม สามซ้ำกันมาตัวเดียวห้า หก เจ็ด เก้า เก้าซ้ำกันเอามาตัวเดียว เราก็จะไล่ไปตามนี้ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ได้ตัวนี้ ต่อมาข้อหกจำนวนคู่หรือจำนวนเฉพาะที่หารด้วยสามลงตัว จำนวนคู่ก็คือ อี หนึ่ง ใช่ไหมลูก union กับ อี สาม หรือจำนวนเฉพาะที่หารด้วยสามลงตัว intersect กับ อี สี่ อี หนึ่ง union อี สาม เราหามาแล้วก็คือข้อนี้นะ เอาไป intersect กับ อี สี่ คืออันนี้อ่ะ intersect กัน intersect ก็คือเอาตัวที่ซ้ำ ว่ามันมีอะไรซ้ำกันบ้าง มีเลขศูนย์ซ้ำกัน ดูนะคะ มีเลขศูนย์ซ้ำกัน มีเลขสามซ้ำกัน มีเลขหกซ้ำกัน แปลว่ามันจะมีเลขนี้ศูนย์ สาม หก ข้อเจ็ดจำนวนคี่ที่เป็นจำนวนเฉพาะ และหารด้วยสามลงตัว จำนวนคี่ที่เป็นจำนวนเฉพาะ และหารด้วยสามลงตัว อี สอง intersect อี สาม ก็คือมีเลขสามตัวเดียวใช่ไหมคะ ข้อนี้จะตอบเลขสามตัวเดียว ต่อไปข้อแปดค่ะ จำนวนคี่หรือจำนวนเฉพาะที่หารด้วยสามไม่ลงตัว จำนวนคี่ ก็คือ อี สอง หรือจำนวนเฉพาะก็คือ อี สาม ที่หารด้วยสามไม่ลงตัว ถ้าหารด้วยสามลงตัวมันคือ อี สี่ ใช่ไหม ถ้าหารด้วยสามไม่ลงตัวแปลว่า อี สี่ complement นะคะมันจะเป็น อี สี่ complement เราไปดูซิว่า อี สี่ complement มันคืออะไรบ้าง เราก็ไปไล่ดูนะ อี สอง union อี สาม เราไปหาก่อน อี สอง union อี สาม ก็คือตัวนี้ค่ะหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า อันนี้ สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า แปลว่า สอง ตัวนี้ union กัน ถ้ามีซ้ำกันเอามาตัวเดียว หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เก้า intersect กับ อี สี่ complement อี สี่ คือ ศูนย์ สาม หก เก้า แปลว่า อี สี่ complement ก็คือ อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่อยู่ใน อี สี่ เราก็ไปกาออก ศูนย์ กาออก สาม เอาออก หก เอาออก เก้า เอาออก แปลว่าตัวที่เหลือมีแค่นี้หรอก หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เราก็ไปเขียนตรงนี้ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด intersect กันก็คือ เอาตัวที่ซ้ำใช่ไหมคะหนึ่งซ้ำกัน สองซ้ำกัน ห้าซ้ำกัน เจ็ดซ้ำกัน เราก็จะได้คำตอบเป็นตัวนี้นะ ได้เนาะอ่ะอันนี้ก็เขียนไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปข้อสี่ โยนเหรียญหนึ่งบาทสามเหรียญหนึ่งครั้ง จงเขียน sample space เราก็เขียนไป หัว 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 อันนี้ทำบ่อย หัว หัว ก้อย หัว ก้อย หัว หัว ก้อย ก้อย มีอะไรอีก สี่ตัว ต่อไป ก้อย หัว หัว ก้อย หัว ก้อย แล้วก็อะไรคะ ก้อย ก้อย หัว แล้วก็ก้อย ก้อย ก้อย อ่ะ มีอยู่แปดตัวนี้แหละ แปดตัวนี้นะ sample space ต่อไปเหตุการณ์ที่เหรียญหงายหัวสองเหรียญ เราก็ไปดูหงายหัวสองเหรียญก็จะมีอันนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะ แปลว่าอีตัวที่มันหงายหัวสองเหรียญก็จะมี สามตัวที่คุณครูแรงเงาไปนะ ที่ครูไฮไลท์ไป นี่มีหัวสองเหรียญ มันก็จะได้ตามนี้นะคะ ต่อมาข้อสามจดถามหาอะไร เหตุการณ์ที่เหรียญหงายหัวอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ คำว่าเหรียญหงายหัวอย่างน้อยหนึ่งเหรียญก็คือ หงายหัวหนึ่งเหรียญก็ได้ หงายหัวสองเหรียญก็ได้ หงายหัวสามเหรียญก็ได้นะคะ แปลว่า มันจะใช้ได้ที่มันมีหัวทั้งหมดนะหรอก นี่ เราก็จะตัดออกตัวเดียว อันที่มันเป็นก้อยก้อยก้อยเราก็ไม่เอานะ แปลว่า เหรียญที่หงายหัวอย่างน้อยหนึ่งเหรียญมันก็คือ ตัวนี้นะคะ เราก็เขียนลง นี่ได้ตัวนี้ มันคือตัวนี้ ปิดวงเล็บนี่นะ แปลว่าอันนี้คือเหรียญหงายหัวทั้งหมด เออเหรียญหงายหัวอย่างน้อยหนึ่งเหรียญ มีอยู่เจ็ดตัวนี้ ต่อมาข้อสี่เหตุการณ์ที่เหรียญหงายก้อยทั้งสามเหรียญ หงายก้อยทั้งสามเหรียญ แปลว่ามันก็จะเป็นก้อยก้อยก้อยอย่างเงี้ย ต่อไปข้อห้าเหตุการณ์ที่เหรียญไม่หงายก้อย ไม่หงายก้อยเลย แปลว่ามีหัวอย่างเดียวค่ะ ก็จะเป็นหัวหัวหัวอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมา อี หนึ่ง complement เราก็ไปดู อี หนึ่ง complement ก็คืออยู่ใน sample space แต่ไม่อยู่ใน อี หนึ่ง เราก็ไปเอาออก อันนี้ไม่เอาตัดออกใช่ไหมคะ ตัดออก เนี่ย แสดงว่า อี หนึ่ง complement มันก็จะปรากฏ ตัวพวกนี้อยู่หัวหัวหัว หัวก้อยก้อยก็คือเขียนอันที่อยู่นอกเหนือที่คุณครูกากระบาดออกอะค่ะ มันก็จะได้ตัวนี้ทั้งหมด อี หนึ่ง complement นะคะต่อไป อี สอง complement อี สอง ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้น อี สอง complement ก็คือตัวที่อยู่นอกเหนือจาก อี สอง ก็คือเหลือตัวเดียวก็คือก้อยก้อยก้อยนี่ ต่อไป อี สาม complement เหตุการณ์ อี สาม คือตัวนี้ ใช่ไหมคะ แปลว่า อี สาม complement ก็คือทุกตัวยกเว้นไอ้ก้อยก้อยก้อยนี่แหละ ทุกตัวยกเว้นไอ้ก้อยก้อยก้อยนะคะแปลว่ามันก็คือคำตอบเดียวกันกับข้อสามนะคำตอบเดียวกันกับข้อสามคำตอบเดียวกันกับข้อสามก็คือตัวนี้นะคะอ่ะครูขอก๊อปมาวางลงแล้วกันอ่า อี สาม เป็นตัว อี สาม complement คือตัวนี้อ่า อี สาม complement คือตัวนี้อ่าได้ตัวนี้เจ็ดตัวนี้แหละนะคะเป็น อี สาม complement ได้เนาะต่อไปทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้งจงเขียน sample space เราก็ไปไล่ดู sample space ก็คือไอ้สามสิบหกตัวที่เราเคยเขียนนะคะสามสิบหกตัวทั้งหมดเลยที่เราเคยเห็นไล่มาตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งเนี่ยไอ้ตัวนี้เราเขียนมาแล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่อะไรพวกนั้นแหละนะคะ คุณครูขอมาก๊อปเอาตรงนี้แล้วกันนะ sample space ก็คือสามสิบหกตัวนี้นะคะมันจะได้ดูเขียนเป็นตัวพิมพ์พิมพ์เป็นระเบียบสักหน่อยหนึ่งอ่ะเราก็เอามาวาง แต่ในหนังสือเราเราก็เขียนลงไปเอาเองอ่ะเขาให้หกบรรทัดนี้แหละ sample space ได้ตามนี้นะคะ ต่อมาเขาข้อถามหาข้อสองเหตุการณ์ที่ผลรวมของแต้มเท่ากับแปดเราก็ไปดูซิอะไรบวกกันเป็นแปดไล่มาสองกับหกไหมสอง หกเนาะสาม ห้าก็ใช่ใช่ไหมลูกสี่ สี่ ห้า สาม หก สองก็ใช่ใช่ไหมนี่ไงบวกกันเป็นแปดเราก็ไล่ไป เราก็เขียนตามนี้ค่ะสอง หก สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สาม หก สองปึ๊บไล่ไป อี หนึ่ง ได้เหตุการณ์ตามนี้นะคะครูอยากให้จบอันนี้นะ ต่อไป เหตุการณ์ที่ผลรวมของแต้มเท่ากับสิบเอ็ดเราก็ไปดูซิอะไรบวกกันเป็นสิบเอ็ดบ้าง ห้า หก หก ห้าใช่ไหมมีแค่สองตัวนี้แหละ ห้า หก หก ห้า ปิดวงเล็บอันนี้คือเหตุการณ์ อี สอง ต่อไปข้อสี่ เหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าแต่ละลูกมากกว่าสามแต้มมากกว่าสามแปลว่า มันต้องเป็นแต้มสี่ขึ้นไปใช่ไหมทั้งสองลูกเลยนะ แต้มบนหน้าลูกเต๋าแต่ละลูกมากกว่าสามแปลว่ามันก็จะต้องเป็นสี่ขึ้นไปใช่ไหมลูกก็จะเป็น เอ่อ สี่ สี่ไล่ไปเนาะ สี่ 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 ห้า สี่ หกนี่ไงทุกอันแต้มมากกว่าสาม ใช่ไหมคะห้า สี่ ห้า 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 หกก็ใช่ หก สี่ หก ห้า หก หก ก็ใช่นะคะแปลว่ามันจะปรากฏ เก้าตัวนี้แหละก็ไล่ไป สี่ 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 ห้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า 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 หก ปิดวงเล็บนะต่อไปข้อห้าเหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองลูกเป็นห้า เหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองลูกเป็นห้าแปลว่ามันก็จะมีแค่ตัวเดียวแหละอ่ะออกแต้มห้าทั้งคู่ ข้อหก เหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกใดลูกหนึ่งเป็นสี่ เหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกใดลูกหนึ่งเป็นสี่แปลว่ามันก็จะมีแถวนี้เนาะเนี่ยเป็นสี่หมดเลยใช่ไหมแล้วก็หนึ่ง สี่ก็ใช่สอง สี่ก็ใช่สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ก็ใช่นะคะแปลว่า มันจะมีทั้งหมดตามนี้นะคะครูก็หยิบมาเขียน เอ่อเอาอันนี้มา นี่นะ แล้วเราค่อยไปไล่ไอ้พวก หนึ่ง สี่ สอง สี่อะไรพวกนี้แหละ อ่ะขอหยิบมาเขียนตรงนี้ก่อน เอ่อ ไป เราก็จะมีอะไรนะหนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ สาม สี่ สี่ สี่มีแล้วนะคะห้า สี่ หก สี่ นี่ นี่ไง มีลูกใดลูกหนึ่งเป็นแต้มสี่ก็คือเราจะได้ทั้งหมดตามนี้นะคะอันนี้คือข้อ อี ห้า เราก็เขียน ต่อไปข้อเจ็ดค่ะลูกเหตุการณ์ที่บทลงของแต้มบนหน้า ลูกเต๋าเป็นสิบสามไปดู เยอะสุดก็คือหก หกบวกกันยังเป็นสิบสองไงผลบวกแปลว่า ผลบวกที่มันเป็นสิบสามอ่ะมันไม่มีถูกไหมลูกถ้ามันไม่มีเราก็บอกว่ามันเป็นเซตว่างนะเป็นเซตว่าง ได้เนาะ ต่อไปเหตุการณ์ที่ผลรวมของแต้มไม่เท่ากับแปด เราก็ไปดูผลรวมของแต้มที่มันเป็นแปดมันจะมี ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวนี้ใช่ไหมคะ แปลว่าผลรวมของแต้มที่ไม่เท่ากับแปด แปลว่าเราก็จะเอาทุกตัวในนี้เลย ยกเว้น ไอ้พวกเนี้ยสองหกไม่เอา สามห้าไม่เอา สี่สี่ไม่เอา พวกเนี้ยไม่เอา เนี่ย นอกนั้นใช่หมดเลย นอกนั้นใช่หมดเลยนะคะ เราก็หยิบมาเขียน อย่างครูหยิบมาเขียน มันให้พื้นที่มา แปลว่ามันจะเป็นตัวนี้ทุกตัวเลยอะค่ะ ยกเว้น เอ่อ ห้าตัวเนี้ย ยกเว้นอีห้าตัวเนี้ยนะคะ ได้ตัวนี้ อ่ะ คุณครูขอก๊อปมาเอาแล้วกันนะ เราก็เขียนลงไปตามนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวไล่ให้ดูก่อน พอไหม อ่ะ วางตัวนี้นะ ปึ๊บ สองห้าแล้ว สองหกตัดออกใช่ไหมคะ เราก็เราก็มาตัวนี้หรอก เอาโทษ เราก็มาตัวนี้ สามหนึ่ง เยอะนิดนึงนะ เยอะนิดนึงนะ ถึงสามสี่แล้ว ต่อไปก็สามหก เว้นสามห้าไว้ เพราะว่ามันบวกกันเป็นแปดใช่ไหมคะ สามหก แล้วก็ไล่ไปอีกตัวนี้ ยกเว้นสี่สี่ เราก็เอาไอ้สี่สี่ออก ยกเว้นสี่สี่นะคะ คุณครูขอเขียนนี้แล้วกัน นี่ สี่สี่ไม่เอา อันนี้เรามาถึงสี่หกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไล่ไป เหลือแถวสองแถว ไล่ไป ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก อ่ะ ครูก็เขียน ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ไม่เอา กระโดดไปห้าสี่เลย ห้าห้า ห้าหก นะคะ ต่อไปก็ไปเริ่มหกหรอก หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก นี่ หมดแล้ว ทั้งหมดนี้จะมีทั้งหมด สามสิบเอ็ด ตัวค่ะ ได้เนาะ ถ้าเขียนไม่ทันเราก็แคปหน้าจอ เราก็สต็อปเอานะ เราก็เขียนนะคะ อันนี้คือ อี หนึ่ง complement นะคะ ได้ตัวนี้นะ ต่อมาไปดูข้อหก เขาบอกว่าไพ่สำรับหนึ่งมี ห้าสิบสอง ใบ แบ่งเป็นสองสีก็คือ สีแดง สีดำ แบ่งเป็นสี่ชุด โพแดง โพดำ ข้าวหลามตัดดอกจิก ไล่มา แต่ละชุดมี สิบสาม ใบนะ เราต้องจำดูได้อะแต่ละชุดมี สิบสาม ใบได้แก่แต้มตามนี้ จงเขียนเหตุการณ์ต่อไปนี้ อี หนึ่ง ดึงไพ่หนึ่งใบจากสำรับแล้วได้ไพ่สีแดง คำว่าไพ่สีแดงนะคะ เราก็ไปดูนะ อี หนึ่ง เหตุการณ์ที่ดึงออกมาแล้วได้ไพ่สีแดง อี สอง เหตุการณ์ที่ดึงออกมาแล้วได้ไพ่หมายเลขหกหรือแปดอ่ะเดี๋ยวครูพาไปดู แปลว่าไพ่สีแดงเนี่ยเนี่ยเนี่ย หน้านี้นะคะ นี่นี่อ่ะ ไพ่สีแดง โพแดง โพแดง กับข้าวหลามตัดมันจะเป็นสีแดง ใช่ไหมคะ ส่วนสีดำ สีดำมันจะเป็นตัวนี้ ดอกจิกกับตัวโพดำ แปลว่าไพ่สีแดง มันก็จะมีครึ่งหนึ่งของสำรับใช่ไหมลูก ครึ่งหนึ่งของสำรับก็คือห้าสิบสองหารสองแปลว่ามันจะมีอยู่ยี่สิบหกใบ สีแดงมีห้าสิบหกใบ เออไม่ใช่ สีแดงมียี่สิบหกใบนะคะ เสร็จแล้วอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่า เหตุการณ์ที่หยิบได้ เป็นหมายเลขหกหรือแปดแปลว่าหมายเลขหกมันก็จะมีอยู่สี่ใบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หมายเลขแปดก็มีอยู่สี่ใบนี้ ใช่ไหมอ่ะจำภาพนี้ไว้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตอบตรงนี้นะลูกนะปึ๊บ เราก็ไปดูสิ่งที่โจทย์ถามหาในข้อเมื่อกี้นะคะ ลายตานิดนึง สิ่งที่โจทย์ถามหาในข้อเมื่อกี้ นี่ไง ดึงไพ่หนึ่งใบแล้วได้ไพ่สีแดง แปลว่าไพ่สีแดงมีแค่ยี่สิบหกใบ N E หนึ่งเป็นยี่สิบหก เขาให้หาจำนวนสมาชิกของ E หนึ่ง เราไม่ต้องไปแจกแจงว่ามีอะไรบ้างนะคะ E สอง แทนเหตุการณ์ที่ดึงไพ่จากสำรับแล้วได้ไพ่หมายเลขหกหรือแปดแปลว่าหมายเลขหกมันก็มีสี่ใบเมื่อกี้ใช่ไหมคะ หมายเลขแปดก็มีสี่ใบ แปลว่าเราดึงมาแล้วอ่ะ เอ่อเหตุการณ์ที่จะได้หมายเลขหกกับแปดจะมีอยู่ N E สอง เท่ากับแปดนะแปดตัวนี้แหละ นะคะแปดใบเมื่อกี้ที่คุณครูแรงเงาให้ดูนะคะ ต่อไป E สาม แทนเหตุการณ์ที่ดึงไพ่หนึ่งใบจากสำรับแล้วไม่ได้ไพ่ข้าวหลามตัด แปลว่าไพ่ทั้งหมดมันมีห้าสิบสองใบ ไพ่ข้าวหลามตัดมันจะมีอยู่สิบสามใบใช่ไหมเราก็ลบออก นี่ไง ดึงไพ่แล้วไม่ได้ไพ่ข้าวหลามตัด แปลว่ามันจะมีทั้งหมดสามสิบเก้าใบใช่ไหมคะเราลบไอ้ที่มันเป็นข้าวหลามตัดออกอะ่ะ มันก็จะได้ E สาม เท่ากับสามสิบเก้านะคะ อ่ะจบแบบฝึกหัดนี้พอดี จบตรงนี้พอดี อ่ะจบอ่ะ นั่นแปลว่าเราต้องถ่ายรูป แล้วก็เขียนเลขที่ทุกหน้ามานะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในกลุ่มไลน์เหมือนเดิม นะคะ ก็คือตั้งแต่หน้านี้ที่เราทำไปเนาะ เขียนให้เรียบร้อยนะ หน้านี้นะ หน้านี้ หน้าร้อยสี่สิบสี่ถ่ายข้อสองมาตรงนี้แหละนะคะ หรือเราถ่ายมาทั้งหน้านี้เลยก็ได้นะ ถ่ายข้อสองมา จนถึง หน้านี้ค่ะร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ ส่งมา ในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันครั้งหน้านะคะ เราจะขึ้นหัวข้อใหม่ครั้งหน้าเรื่องความน่าจะเป็น สำหรับในคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ